หาย ซึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราน่าจะพิจารณาไตร่ตรองและทำความเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีศักดิ์สิทธิ์ ที่พระสันตะปาปาฟรานซิสได้เน้น ถึงเรื่องสำคัญ ก็คือการที่เราแต่ละคนนั้นจะมีประสบการณ์ ประสบการณ์อะไรครับ มีประสบการณ์ความรัก ความเมตตา ที่พระเจ้านั้นมีต่อเรามนุษย์ จริงๆคนไทยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ เมตตา อยู่ในบรรยากาศของคนพุทธ แต่ความเมตตา ในแบบบริบท แบบนี้บางทีก็มีความจำกัด แต่ความเมตตาความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักเมตตาที่เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ และเวลาที่เราฟังอุปมาทั้ง3เรื่องนี้บางทีเราก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหม ทำไมคนเลี้ยงแกะถึง กล้าที่จะทิ้งแกะ 99 ตัว เพื่อไปตามหาแกะตัวที่หายไปตัวที่หลงทาง คุ้มค่าไหม ถ้าคิดเป็นจำนวน คิดเป็นตามหลักเหตุผล คงไม่คุ้ม ระหว่างที่ไปตามหาแกะ ที่หายไปตัวหนึ่งเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นแกะที่ดื้อ แกะที่ไม่เชื่อฟัง แกะที่ไม่ติดตามฝูง อาจจะสูญเสียแกะ 99 ตัวไปเลยก็ได้ แต่จริงๆแล้วในบริบทของชาวยิวก็มีนัก พระคัมภีร์ได้อธิบายว่าชาวยิวเขาเลี้ยงแกะกันเป็นกลุ่ม เขาไม่ได้เลี้ยงแกะคนเดียวและไม่ได้เป็นฝูงเดียว คนบ้านที่มีแกะก็มารวมกันแล้วก็เลี้ยงแกะด้วยกัน นั้นแกะจำนวนมากที่ถูกดูแลโดย นายสุภาบาลเนี่ยผู้เลี้ยงแกะเนี่ยก็จะอยู่กัน คนหนึ่งอาจจะออกไปตามหาแกะที่หายไป อันนี้ก็อธิบายตามหลักเหตุผลของมนุษย์นะครับ แต่พ่ออยากจะชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วพระเยซูเจ้าอาจจะจงใจ ให้เรารู้สึก เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง ที่จะทิ้งแกะ 99 ตัว และไปตามหาแกะที่หายไป เพียงแค่ตัวเดียว สำหรับพระเจ้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุ้มค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวิญญาณของผู้ที่ หลงทางหรือสูญเสียไป ทำให้พ่อคิดถึง คติพจน์ของคุณพ่อบอสโก พ่อบอสโกก็บอกว่าขอเพียงแค่วิญญาณเท่านั้นที่เหลือเอาไปนะไม่สนใจ อยากจะได้วิญญาณนะทุกดวงให้รอดพ้น ส่วนเรื่องเหรียญที่หาย หญิงคนหนึ่งมีเหรียญนะครับ ทำเหรียญหายไปเหรียญหนึ่งใน10เหรียญเนี่ยยังมีอีกตั้ง9เหรียญเลย ทำไมจำเป็นหรือที่จะต้องจุดตะเกียงเพื่อค้นหาในยามค่ำคืนนะเพื่อที่จะหาเหรียญที่หายไปเพียงเหรียญเดียว และทำไมเวลาที่พบแล้วจะต้องยินดีขนาดนั้นนะครับ ก็มีนักพระคัมภีร์อธิบายว่าไอ้เหรียญเนี่ยมันมีความสำคัญ เพราะว่าเข้าใจว่าเวลาที่ผู้หญิงแต่งงานเนี่ยมันเป็นเงินที่มั่นหมาย และเงินเหรียญเนี่ยเขาจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี และมีคุณค่ามีผลทางจิตใจนะถ้าหายไปเพียงเหรียญเดียวก็ไม่ครบนะนั้นการที่เหรียญหนึ่งหายไปเนี่ยจึงสำคัญมากสำหรับหญิงคนนี้ที่จะต้องหาและต้องหาให้เจอ และเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องคนหาย เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดมากนะครับ แล้วก็มีตัวละครเยอะนะ เราคุ้นเคยแล้วเราก็ฟังเรื่องเหล่านี้ประทับใจ และบางทีเวลามีค่ายคำสอนเด็กๆก็มักจะแสดงละคร บางทีเราก็เรียกเรื่องอุปมานี้ว่าลูกล้างผลาญ เรียกว่าพ่อผู้ใจดีหรือพี่ที่ขี้อิจฉา จะเป็นตัวละครใดก็แล้วแต่ตัวละครทั้ง3ตัวนี้มีความสำคัญ แต่สิ่งที่เราเห็นอย่างโดดเด่นมากก็คือตัวละครที่เป็นพ่อเป็นบิดา ทำให้เราเห็นว่าผู้เป็นพ่อนั้นมีความรักอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ลูกที่มาขอแบ่งมรดกเนี่ยนะแบ่งทรัพย์สินไปเนี่ยจริงๆแล้วตามธรรมเนียมยิวหรือแม้แต่ธรรมเนียมไทยก็คงไม่มีหรอก ถ้ามีลูกคนไหนมาขอให้พ่อแม่ยกมรดกให้ก่อนที่พ่อแม่จะเสียชีวิตเนี่ยนะถือว่าเป็นลูกที่น่าจะอกตัญญูทีเดียวนะเป็นการอาจจะแช่งบิดามารดานะครับให้เขาเรียกว่าอะไรนะไปที่ชอบที่ชอบเพื่อตัวเองจะได้มรดก นั้นเป็นธรรมเนียมที่ไม่เกิดขึ้น เพราะเชื่อว่าในทุกๆวัฒนธรรมทุกๆชาติ นั้นลูกชายคนเล็กเนี่ยจึงได้ทำบาปผิดมาก ก็คือการขอแบ่งมรดก แล้วผู้เป็นพ่อก็ให้ซะด้วย ใจดีให้ลูกไป และที่สุดแล้วลูกก็ได้ใช้ทรัพย์สินมรดกที่ได้มาจนหมด แต่ผู้เป็นพ่อนั้นทำไมพ่อถึงบอกว่าเป็นเหมือนกับบุคคลที่เราต้องให้ความสนใจมากๆ เพราะว่าพ่อรอลูกชายที่จะกลับ มาในบทพระสารพูดชัดเจนว่า บิดามองเห็นลูกแต่ไกล นั่นหมายความว่าทุกวันผู้เป็นพ่อเฝ้ารอ ให้ลูกนั้นกลับมา และเมื่อเห็นลูกกลับมาก็ วิ่งออกไปรับด้วยความยินดี ไม่มีความคิดเกลียดชังหรือมีอคติใดๆทั้งสิ้น และพร้อมที่จะให้อภัย และนี่แหละครับ นี่คือความรัก ของพระเป็นเจ้าที่ไม่เคยมีเงื่อนไข กับมนุษย์เลย พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ พร้อมที่จะรักเสมอ ไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่ตัวเราเองนี่แหละ ที่เราจะกลับใจไหม เป็นตัวเรานี่แหละที่จะกลับมาหาพระเป็นเจ้าไหม ที่จะสำนึกผิดไหม และถ้าเมื่อใด วันใดวินาทีใดเรากลับใจ เราสำนึกผิด เมื่อนั้นพระเป็นเจ้า อภัยและก็เมตตา และนี่คือภาพที่สวยงามที่สุดเป็นข่าวดีมากที่สุด ก็ว่าได้ที่เราได้เห็นในอุปมาเรื่องนี้ และหลายครั้งเรามักคิดว่าเราเป็นลูกคนเล็กเนี่ยที่มักจะทำความผิด มักที่จะ เขาเรียกว่า ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติตามธรรมประเพณี ตามคำสอน และเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เราทุกคนเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนบาป ต้องการการกลับใจ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะไปถึงจุดนั้นไหม ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เรากลับไปกลับมาเนาะ กลับไปกลับมา เราไม่ได้กลับใจที่เป็นแบบนักบุญเปาโล หรือกลับใจในแบบที่เรียกว่าเป็นเมตานอยา ก็คือการกลับใจแบบอย่างสิ้นเชิงนะ เป็นคำศัพท์ที่หลายๆคนมักจะชอบใช้การกลับใจแบบ เขาใช้คำว่าอะไร แบบ 360 องศา นะ ก็คือกลับใจแบบสิ้นสุดจิตใจจริงๆนะครับ เราก็คงจะ ยากเหมือนกันเนาะ เราพบว่าหลายครั้งที่เรามาแก้บาป หลายครั้งที่เรามาสารภาพความผิด แล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำอีก สำนึกเรามาแก้บาป แล้วเราก็กลับไปทำอีก จนหลายคนบอกว่าไม่ไหวแล้วพ่อ เรารู้สึกไม่ดี เรารู้สึกว่าทำไมทุกครั้งที่กลับมามักจะเป็นบาปเดิมๆ พี่น้องเป็นอย่างนี้ไหมครับ เบื่อกับบาปของตัวเอง ไม่อยากจะแก้แล้ว ละอายใจ เดี๋ยวมาหาพระสงฆ์มาหาพ่อเจ้าวัดก็เป็นเรื่องเดิมอีก ไม่มีเรื่องใหม่หรอก ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้อง สูญเสียความหวังที่หรือท้อแท้ในความอ่อนแอของตนเองนะครับ ที่จะมาแก้บาป พระเป็นเจ้า พร้อมที่จะฟังบาปของเราพร้อมที่จะอภัยเสมอเหมือนกับที่พ่อบอกว่า บิดานั้นมองเห็นลูกแต่ไกล มองเห็นลูกแต่ไกล และตัวละครตัวสุดท้ายซึ่งบางทีเราไม่คิดหรอกว่าจะเป็นตัวเรา แต่บางทีมันก็เป็นอย่างนั้น เราเป็นเหมือนกับพี่ชาย เราไม่ได้เป็นแค่ลูกชายคนเล็กนะเราเป็นเหมือนกับพี่ชายคนโตด้วยที่อิจฉา ที่มีอคติ ที่ไม่ให้อภัย โอ้และนี่เป็นสิ่งที่อาจจะหนักกว่าลูกชายคนเล็ก โดยเฉพาะลูกชายคนเล็กที่กลับใจแล้ว การที่มีอคติ การที่ไม่ให้อภัยเนี่ย มันหนักหนา และมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ภายในใจของเรา พี่น้องมีความรู้สึกไหมว่ายิ่งคนใกล้ชิด ทำผิดต่อเรา เรายิ่งยากที่จะให้อภัย พ่อเคยพูดเล่นๆกับหลายๆคนแล้วทุกคนก็พยักหน้าพ่อบอกว่าศัตรูเนี่ยมันไม่เคยหักหลังหรอก เพราะว่าศัตรูเป็นศัตรูไง ไม่เคยหักหลัง มีแต่เพื่อนมีแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่หักหลัง และบางทีการที่ถูกหักหลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่จะให้อภัย พี่น้องเคยมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ ที่รู้สึกว่าคนใกล้ชิดคนที่ ใกล้ตัวเราเนี่ยบางทีหักหลังเราไม่รักเราทำร้ายเราทำบาปเรา และเรายากที่จะให้อภัยกับเขา ยากที่จะคืนดี ยากที่จะ เปิดใจต้อนรับ ยากที่ไปยืนรอเหมือนบิดาที่ยืนรอลูกชายกลับมาไม่มีเงื่อนไขใดๆมันเป็นอย่างนั้น แต่พี่น้องถ้าเรามีประสบการณ์กับพระ เราสำนึกในความรักความเมตตาที่พระนั้นมีต่อเรานั้นเราจะสามารถทำได้แม้มันจะยาก พ่อรู้ว่ามันยาก เพราะตัวเองก็มีประสบการณ์ ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าบางทียากเหมือนกันที่จะให้อภัย กับบางทีคนใกล้ชิดเราเนี่ย แต่ด้วยความเป็นลูกของพระพระเรียกร้องเรานะครับอย่าเป็นเหมือนลูกชายคนโตเลยที่ไม่ยอมเข้าไปร่วมในงานเลี้ยงต้อนรับ ไปในงานชื่นชมยินดีแต่ตรงกันข้ามให้เราจะได้มีความชื่นชมยินดี พร้อมที่จะ ให้อภัยเสมอรักเสมอและก็ที่สำคัญก็คือเรากตัญญูในความรักเมตตาที่พระเป็นเจ้านั้นมีต่อตัวเราเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญยืน